ลอสวิลลัสกา หลังจากเหตุการณ์ประหลาดนั้น ไอ ซี เอฟ ส่งทีมทหารเข้าไปตรวจสอบบริเวณภูเขาต้องสงสัย หลายต่อหลายรอบ ไอ เอ็ม เอส เอ ที่คาดการไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ส่งคนเข้า มาต้อนรับคนของเราไว้แล้ว การต่อสู้ที่ดุเดือดว่าทุกครั้งที่ผ่านมาจึงได้เริ่มขึ้นแล้ว ทีม <coughs> ที่กลางป่าลึกลับแห่งนั้น ภูมิใจเสนอ Conquer Game Studio กับเกม Blackfire Part สามสิบ ครับ
We have lost the lead.
อ้าว เป็นโหมดที่ต้องใช้มีดอย่างเดียวเหรอ ลืมดูเลย ลืมดูหน้าแมปว่าเป็นโหมดอะไร เดี๋ยวผมไม่เห็นแค่ พี วี พี แค่ มีคนเล่นแค่แมปเดียว ผมเข้า ผมก็เลยเข้า ผมไม่ถนัดมีดครับ ผมต้องรอเพื่อนเข้ามาช่วย หรือว่าลุมเลยครับ คีนอนเป็นมือ sniper นุ่มไม่หรอครับ เธอไม่เหมาะกับสายมีดครับ
Target neutralized.
Throwing frag! Fire in the hole! Eat this! Anybody! Go to hell!
We have taken the lead.
Throwing frag!
เพราะนี่ไงผมอยากอยู่แบบเป็นกลุ่มเป็น เป็นฝูงดีกว่า ถ้าอยู่ตามลำพังมันก็โดนแบบเนี้ย
Eat this! One minute left.
แหม ไอ้พวกนี้ถ้าทำร้ายผู้หญิง
Revive me! Somebody help!
Frag out! Incoming frag!
เฮ้ยคว้างระเบิดชาร์จไปมันรู้ตัวหนีไปแล้ว วันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ เจอกัน part หน้านะครับ สวัสดีครับ
Find a hole!
Wow, we are victorious!
Conquer Game มีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดไลค์ให้เลย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ได้นะครับ ถ้าคุณเปิด Facebook แล้วพิมพ์ Conquer Game Studio เข้าไปเลย คราวนี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามผมได้ที่ Conquer Game Studio ขอบคุณครับ
Conquer Game Studio.